คิดว่าจะออกได้ไง
ทำอะไรลูก
Straight เขาเขาเรียกอะไรนะ straight เนอะ
อันนี้คือท่าเนี่ย stretch ค่ะต้อง stretch อย่างนี้การ stretch คือการกดลงไปอันนี้คือทำอะไรก่อนนะคะ
plank plank เหรอเขาเรียกว่า plank
ท่าใหม่เออเละไปแล้วหนึ่ง
ดูเล็บเล็บเหลืองเลย
ดูเลย
เล็บเหลืองเลยลูก
เตะอึแม่กระจุยไปแล้วนะคะหนึ่งก้อน เดี๋ยวเราดูซิว่าจะมีก้อนที่สองกระจุยอีกไหม เธอเริ่มมาแทะคอกตรงนี้อีกแล้ว เออ
สวนสนาม
เดินไปไม่ต้องหยุดนะคะ ไปไหนคะมีนาทำอะไรลูก มีนาดูที่พ่อคมนะคะ โมดูที่พ่อคมว่า จะเดินไปหยิบหัวปลีมาให้อีกเมื่อไหร่นะคะ ดูตาดินะ น่ารักเต้า มันเขี้ยวจังเลย โอ้ โอ้โห มาแยะ มองได้แบบสายตาที่แบบเมื่อไหร่จะมาเล่นด้วยกันนะ
โอ้ยอยากเข้าไปอยู่ในคอกนี่นะ
จริง
ใจอยู่ในนู่นละ
เออ มือป้าตอนนี้กายหยาบอยู่กับป้ากายละเอียดนี่จับเหนียงหนูอยู่ตอนนี้หนูขยำเหนียงแล้วก็ขอบกางเกงในหนูอยู่ตอนนี้มันเขี้ยวมากนะคะ
มัดมือมัดเท้าปลาไหม โอ้อะไร โชว์เก่งนะ
ชวัดเฉวียนมากนะคะ ความสามารถพิเศษนะคะของผู้เข้าประกวดนะคะ
ถ้าอยู่ตรงนู้นก็คือยกเชือกโชว์
ใช่ยกเชือกโชว์วนรอบเชือกนะคะบางทีก็เอาเชือกรัดขาตัวเองแล้วก็สะดุดล้มนะคะเป็นการโชว์
วางยา วางยาตัวเอง
อย่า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 จะทำจะทำจะแคะแม่อย่าทำจะแคะไม่ไม่ไม่
เขาจะเอาจะแค่ไปเล่น
แม่จะเอาจะแคะไปทำอะไรแม่อยากนอนแล้วเหรอ แม่บอกมัดฉันเถอะเพราะถ้ามีนาเดินฉันก็จะเดินน่ะมัดฉันเถอะนะคะ ช่วยมัดฉันทีนะคะ
เอาแลบออกมาตรงนั้นมันแคบ
อะไรคะ ตรงนั้นมันแคบลูกหน้าหนูใหญ่หนูมาทางนี้ลูกเออเป็นคนหน้าใหญ่ใจโต
ตรงกลางลูกตรงกลางหน้าหนูใหญ่ว้ายโดนกระทบ สูงขึ้นเยอะเลยมีนา นั่นนั่นนั่น
วิลเลียมเธออย่ามาตรงนี้
อะไร
ขยับ
คิดว่าจะออกได้ไง
ทำอะไรลูก
straight เขาเขาเรียกอะไรนะ straight เนอะ
อันนี้คือท่าเนี่ย stretch ค่ะต้อง stretch อย่างนี้การ stretch คือการกดลงไปอันนี้คือทำอะไรก่อนนะคะ
plank plank เหรอเขาเรียกว่า plank ถ้า plank
ท่าใหม่เออจะ plank จะ plank plank ก่อนหนึ่งนะคะ
ถ้าตูดโผล่ได้ก็อาจจะไปได้
ใช่ใช่ใช่ถ้าตูดออกได้ก็น่าจะได้แหละนะคะ ไม่ได้นะคะสรุปว่า อะไรคะคุณโอ้ทำไมน่ารักแบบนี้คะ มันสวยนะปันชอบหน้ามันมากเลยอะ หน้าสวย
อดตามน้องมีนาไปนะจ๊ะเสาร์นี้
กลับแล้ว
ตรงนี้ห้าสิบเอ็ดนาที
อืม
เออเนาะ
เหมือน เพลินมากเลยเวลาผ่านไปเร็วมากเลย
เดี๋ยวก็ได้เวลาให้น้องมีนาพักละ
ใช
เออจะห่ลับ
จะไปได้ลงไลฟ์
ใช่
ลงไลฟ์อีบ่ะ
ลงเลย
ลงวิดีโอ <laughs> เป็นการปลอบใจแม่ๆในวันพรุ่งนี้วันนี้ถ่ายยาวมากนะคะตอนนี้ก็คือ แขนซ้ายกระต่ายเริ่มจากเสพแล้วนะคะถือ <laughs> ถือทุกวัน
เพราะว่าพรุ่งนี้ น้องงดโชว์ตัว
อ่าน้องว่าโชว์ตัว
แล้วเดี๋ยวเสร็จจากน้องมีนาเสร็จปุ๊บก็จะไปต่อไลฟ์พี่ทุต่อนะคะ
อ่า ใช่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห วันนี้เขาโชว์ความสามารถพิเศษหลายอย่างอยู่นะว่าไป
ตอนแรกๆยังอายอยู่
<laughs> หลังๆเริ่มมีท่าทางเริ่มแสดงความสามารถพิเศษให้ได้รับชมนะคะ
อืม ใช่
อ่า
ขอเหยียบขาหลังเมื่อกี้อีกที
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นนิ้วท้องคอ
เออ เอาขนายขนายอยู่ไหนก่อนนะคะ <laughs> เอาขนายเอ่อดันคอกนะคะ งึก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 นะคะดูปลายงวงคือกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไม่หยุดนะคะ
ไม่รู้งมหาอะไร
หาทางจะออกนะคะ <laughs> ขอออกหน่อยค่ะเนาะ งวงช้างน้อยก็คือเป็นอะไรที่น่ารักมากอยากกำขึ้นมาแล้วก็ขบลงไปเลยอย่ามันเคี้ยวมาก
ดูตรงคอนางน่ารักมากเลย
ใช่เหนียงคือแบบ
มีนาเดี๋ยวจะไปแล้วนะลูก
เหมือนหูเลยอะหันมาเลยยังไว้
อืม
จะไปแล้วนะพี่จะไปแล้วนะ
รู้ รู้จักชื่อตัวเองด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะลูก พี่จะไปแล้วนะคะ
ลุงแทนบอกว่ายังไงขอเสียงหน่อย
เออ
นี้ก็ไม่ได้เห็นมีนาทุจ้าเพราะพี่เอกลุงแทนไม่อยู่
เออพี่เอกกับน้องแทนไม่อยู่ไม่ได้ทูจ้าเลยวันนี้
เออ
ไม่มีขนมด้วยแหละถ้ามีขนมก็ทูจ้าได้อยู่ เออ
วันนี้ไม่ค่อยมีของหวาน
ใกล้จะง่วงแล้วแหละดูตาดิ
อืม
เออใกล้เวลาง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วนะคะ อันนี้จะโพสต์ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็หมายถึงวันเสาร์ช่วงเวลา
อ่า อ่า
อ่าวันเสาร์
น้องมีนา
ช่วงเวลาน้องมีนา
ช่วงเวลาน้องมีนาก็คือบ่ายสองถึงบ่ายสาม
อุ๊ยก็แสดงว่าตอนนี้มีคนประมูลเสื้อเราไปได้แล้ว
ใช่
เออยินดีคนที่ประมูลได้ไปเมื่อเช้านะคะยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ซึ่งเราก็ยัง
นี่คือรายการเพื่ออนาคตใช่ไหม
เออรายการเพื่ออนาคตค่ะวันหลังต้องเขียนสคริปต์นะคะวันหลังบอกด้วยจะถ่ายแบบนี้จะได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะคะมันจะได้ดูเนียนๆหน่อยนี่เขารู้หมดนะคะเสื้อตัวนี้ไม่มีใครจำไม่ได้นะคะชุดฟ้อนผีของดิฉัน
มีคนพักทักอะไรนะ
เออ
ฟอนผีละหนึ่งแล้วก็อีกอีกคนนึงใครวะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ สีหนงทักฟอนผีแล้วอีกคนทักอะไรวะ
ไปฟ้อนผีตีประตูผาใกล้นะ พี่หนง เออฉันหลังจากที่โดนคนชมมาประมาณร้อยคนเจอสีหนงคนเดียวนะคะหงายหลังเลยนะคะ ไปฟ้อนผีตีประตูผาใกล้แบบ
แกคมหัว แกคมหัวเราะ
แล้วฉันแล้วก็ได้จริงๆไป search ได้เลยวิดีโออ่ะฟ้อนผีที่เอ่อประตูผาจังหวัดลำปางนะคะแบบนี้เลย <laughs> มันจะเป็นแนวนี้แหละพี่จุ้ยคือเขาจะใส่ผ้าแดงนุ่งทับไปพันไปพันมามันก็จะอีลงตรงตังแล้วก็เป็นสีแดงแอะอีนะแล้วก็ปั้นหัวเน็บดองเน็บอย่างนี้เนี่ยเอื
เออเหรอใส่ชุดอย่างเงี้ย อืม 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 อ ม
อฟ้อนผีนะคะ เมื่อเช้าเจอหน้าบอกมันไม่สีโหน่งเธอมาอยู่ใกล้ๆฉันนี่ใกล้ผีปู่ย่านี่เร็วๆ
อ่ะครับเรื่อง
ไปค่ะเราจะไปกันแล้วนะมาละ
นี่อ้างไปสวัสดีก่อนเร็วค่ะคนสวยอ่าเดินมาแบบสวยนะคะ
มีนาคะเดี๋ยวจะกลับแล้วนะลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนเร็วทุจ้า ทุจ้าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะมีขนมเปล่า
จ้าไงลูกจ้า
สวัสดีค่ะ
ส่งซิงส่งซิงโอ้ย
โอ้ <laughs> พ่นน้ำลายใส่หนึ่งสวัสดีค่ะ
จ้า คิดว่าในกระเป๋านี่มีอะไรเหรอ
เออไม่มีนะคะ
ไม่มีลูก
ของจริงทำเป็นจก
เออทำเป็นจกไง
ทำเป็นจกทำเป็นจกทำเป็นจก
จกหลอก
ทำเป็นจก
หลอก
ไม่มีอะไรเลยลูก
เป่าปากละเป่าปากละ
จกถุงหลอก
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ทุจ้าบายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ นี่หวังว่าแม่ๆจะมีความสุขกับการรับชมไลฟ์ในวันนี้นะคะแล้วก็
แล้วเจอ
อีก สองนาทีเราจะไปเจอพี่ทูกันค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย